สวัสดีนะครับท่านผู้ชมครับ เจอกันเมื่อนี้วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านนาฝายครับ ตำบลนาฝายอำเภอเมืองชัยภูมิ ทางที่ไปก่อนฮอดมอได้พัดนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามื้อนี้ของที่เข้าหลายปานใดล่ะก็มาเบิ่งราคานำกันครับ อันนี้หัวของห้อยเกตห้อยแหล่จากสัมพันตาครับเป็นไอ้หนุ่ม เอาพูดถึงกะรูปร่างกะพอใช้ได้อยู่ครับนะหน้าตาก็หล่อเราอยู่ห้อยเปลี่ยนมาแล้วที่ประมาณจักปีละ
ปีครึ่งน้อยๆเนี่ยนางดีครับ
เอ่อเนื้อหนังเป็นไง แล้วบักลานี่ถ้าเอาไปคุ้มฝูงเด้
ได้ครับมันเป็นว่าทับก็ได้แบบหนังย่นหนังนั่นดี
อืมนี่เป็นนุ่มน้อยอยู่เด้อครับนะ
นุ่มน้อย
ไข่คู่ไข่คู่เด้อครับนะหัวนี่คิดว่าที่ธรรมชาติหรือว่าเฮ็ดมันเนาะเนี่ยห้อยแบนว่า
กำลังหัดกำลังหัด ธรรมชาติครับ
เออ
มันเปมันเขาเป็นที่ละ
ที่ได้ขอเบอร์โทรเราแล้วก็ขอราคากับเจ้าของเราครับห้อยแหล่เอาไปเป็นพ่อคุ้มฝูงพอได้อยู่ครับนะเพราะพี่น้องผู้ใดเพิ่นบ่อยากผสมหลอดเนาะเจ้าของเราว่าไว้สองเก้าครับบักลานนะเพื่อพี่น้องเอาไปเป็นพ่อ
สิบเดือนน้อยๆฮะ
พ่อคุ้มฝูงเอาสิบเดือน หาก็สิบเดือนดีครับ
สิบเดือนน้อยๆยังไม่ถึงเก้าเดือนจ้ะไอ้ไม่ถึงกันสิบเอ็ดเดือนจ้ะ
เออ เออ
วันที่สิบเดือนที่เต็มอ่ะสิบเดือน
ครับ เนื้อหนังเขาท่าอยู่แล้วก็สวดทรงก็ได้ของเราอยู่ที่ได้ขอเบอร์เจ้าของเราครับเบอร์นะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
จ้าศูนย์เก้าสามสี่สองแปดสองศูนย์สามศูนย์จ้า
สองเก้าเนาะบักลาเนี่ยเนาะ
จ้าสองหมื่นเก้าจ้าต่อได้จ้าอันนั้นเล็กนั่นแหละ
ต่อได้นะครับเด้อ
ฉีดยาฉีดยา โอ้ดีโพด
ห้อยเบียนว่ากลมแล้วมาจากบ้านหนองบัวขาวมาวันนี้สองสาวหนึ่งหนังออกม้วนๆแล้วก็หนังแดง
ครับ
ห้อยแบนหนังม้วนนี่ก็เที่ยมันปีแล้วบ่เนี่ยเนาะ
นี่ยังยังไม่ถึงหรอกครับ
บ่ทันถึงเด้หนังแดงเด้
นางแหน่งกะไล่กันแล้วครับเจ็ดแปดเดือน
อายุอายุอายุก็พอมันกันเนาะเป็นงัวบ้านๆเด้ครับนะห้อยแบนเท่าใดหนังม้วนๆนะครับหนังเหลืองนะ
อังโมนี่อยากได้หมื่นพันครับ
หมื่นพันแล้วหนังแดงเด้ครับ
หมื่นสองพันครับ
อ๋อต่อได้เนาะ
ได้
ไอพี่น้องได้เบิ่งราคานำกันมาห้อยแบนเอาเบอร์มาก่อนนะครับมา
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าสองศูนย์แปดสี่เก้าครับ
ห้อยแบนจากหนองบัวขาวเด้อครับบ่ได้มีตำหนิเนาะพี่น้องบ่เลี้ยงนางแดงนะครับเนี่ยนางแดงห้อยแบนเป็นเสียกเป็นเมาแล้วเนาะ
เอ้ยยังหรอกครับมัดไว้เออ
แต่ว่าหากกะบ่ได้ดื้อดอกเนาะอ๋อ
ครับพอผูกได้อยู่
เนื้อหนังก็พอสมมาตรเราอยู่ดอกครับค่อยโทรหาห้อยแบนได้ครับเด้อเนี่ยห้อยนางบ้านยางบ่าบ้านเมืองน้อยนะครับเราได้มาเมื่อนี้สองสาวเป็นสาววัยรุ่นนะเด้อนะห้อยนาง
จ้า
เออแดงดีอยู่เด้อครับนะ
จ้า
ห้อยนางล่าโตใส่อันนั้นเอานั่นนะ
นั่นอันอันนั้น
ถามราคาครับ
สิบห้าสิบห้ากับสิบเจ็ดจ้ะ
สิบห้ากับสิบเจ็ด
จ้ะ
อ๋อ
อันนี้สิบเจ็ดอันนั้นสิบห้า
อีหลานั่นก็ดีอีหลาสิบห้าก็ดีได้อยู่ดอกร้อย
จ้า
สามสามสิบขึ้นเนาะ ได้อยู่ดอกหลาตัวนี้ก็หัวโล้นแต่ว่าหลานั่นหัวเขาโพน้อยนึง
จ้ะ
สิบห้ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดคืออีหลานี่บ่ครับ
จ้ะ
ส่วนคอเรียบร้อย นิสัยดีดอกให้นาง
อันดีอยู่
แดงดีด้วยแหละเนาะ ต่อได้แน่บ่ครับราคาเนี่ย
ได้อยู่จ้ะ
มาห้อยนางเอาเบอร์มาก่อนนะครับมาเบอร์โทรศัพท์ครับ
ศูนย์แปดสามสามแปดหนึ่งหกแปดสองสอง ของพ่อม้าของลูกของลูกจำไม่ได้
ยายนางแข้งขาดีดอกดอกเล็บเล็บไป
เบิด ดีอยู่จ้ะ
อืมอ่ะพี่น้องยังค่อยโทรหาเราได้ครับ
อันนี้อันไต้หวันโทรมาเนี่ยเพิ่นไปเฮ็ดงานไต้หวัน
ตัวอีหลาสิบเจ็ดนะเตี้ยอ๋อ
จ้ะ
ถามให้อยู่
อันนี้ของ ห้อย นางพ่อม้าเลยครับนะสองสาว อีหลาตัวเห็นอยู่นี่นี่ตัวนี้สิบห้าส่วนอีหลาตัวไก่สิบเจ็ดเลยครับ พี่น้องต่อเราเลยครับเด้อนี่ เอาไปเลี้ยงครับหัวเลี้ยง
ผมไข่นั่นน่ะ
อันนี้ของห้อยจ้อยหนองบัวละเว
เลียดเข้าตาอยู่
เป็นงัวบ้านๆนี่แหละครับเอาไปเอาไปเลี้ยงได้เลยครับเนี่ย
เล่นหัวงำเล่นโก
ราคา
หูอยู่ อย่า
ย่อมเยาครับเราเปิดไว้ที่แปดสิบห้า
ไก่หมันอย่าไปนั่น
แล้วว่าท่องมาสั้นครับเดี๋ยวได้คุยรายละเอียดกันแล้วห้อยจ้อยหนองบัวละเว
มีลูกแล้วเขา
เพื่อพี่น้องได้ไปเลี้ยงค่อยโทรหาเราได้ครับ
เก็บยังบ่มีเฮ็ดหยังออกลูกมาปั๊บอย่าไปบ่ายเอาหมดเลยแม่
ถือสุดในตลาดแล้วมื้อนะครับห้อยจ้อยหนองบัวละเวแปดสิบห้าเนาะ
ครับผม
ต่อได้ในเล็กน้อย
ต่อได้นิดหน่อย
โดยมารยาทการซื้อขายเนาะ
ครับ
มาขอเบอร์ในห้อยจ้อย
ศูนย์หกห้า
มานี่บักตัวตอนบักตัวของผม
ห้าห้าเจ็ด ห้าหนึ่งสี่ศูนย์
ใหญ่เนาะ
พี่น้องได้ไป
หัวจอยหนองบัวระเวครับ
หัวตัวนี้หัวเตี้ยแม่มาทั้งทั้ง
พี่น้องได้ไปเลี้ยงออกลูกต่อมานี่ก็ตี ได้กำไรได้เนาะ
ขวดประจำเนี่ยผมมา ถ้าว่านี่ขวดนี่ตับเนี่ยมันบ่เฮ็ดจากเตี้ยก็มาเห็นคนไปเมื่อขายให้ขายสุภาพตนนะ
ได้กำไร
สุภาพเห็นสุภาพเห็นกันมันน่าสะอ่อนดิ แม่นแม่น
อันนี้ของห้อยเคียนบ้านหนองนกเขาด้วยครับได้มาหนึ่งโคมแม่ลูกอันนี้ก็ถือว่าเป็นงัวเลี้ยงแล้วครับ ลูกเป็นลูกสาวสูงคงยับอยู่ครับนี่ ก็ตีเจ็ดแปดเดือนได้แล้วล่ะ ออกโทนแดงแดงเหลืองเหลือง ลูกแม่ก็ที่พาลูกสองสามตัวนี้ละมั้งครับเครื่องดำแต่แม่แล้วนะครับ ถ้าลูกก็ดีอยู่
เอาของตัวจ้อยนี่
ห้อยเขียนได้มาเมื่อนี้แม่ลูกด้วยนะครับมันบ่
ครับแม่ลูกครับ
ลาน้อยคือท้องเขาทาด้วยหนังอีลานะ
ครับสาวหา
ได้พอทิปตัวที่ขาย
ว่าเท่าไหร่บุครับสองตัว
สาวหาครับสองหมื่นห้าพันก็คุยกันได้ครับ
เออ ตัวใดราคาซื้อขายครับต่อกันได้
ละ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 
ครับครับกันบอก
ตอนนี้แม่แม่เขานี่ท้องแล้วบ่ครับนะ
เกี่ยวตัวละร้อยละร้อยตุ้มแล้ว
ที่ท้องเหรอล่ะเพราะว่ามันให้ลูกเท่านมไหม
อ๋อ
แม่นหลีละ
ทับมาจากน้ำไผ่เจ้า
นมที่สมแล้วเนาะ
เตะเลยล่ะเดี๋ยวนี้
โอเค
ตัวนมตัวนมรีบแล้ว
สองห้าแล้วก็เปลี่ยนงัวเลี้ยงเลยครับเด้ออีหลานี่ก็งัวใหญ่แล้วก็ลูกลูกสาวพร้อม
ครับเป็นงัวเลี้ยง ครับลูกล้อก็สวย
อืมห้อยเขียนขอเบอร์ครับ
ครับศูนย์แปดแปดสี่แปดสามหกศูนย์แปดแปด
อ่าพี่น้องไปโทรมาหาห้อยเขียน
ครับหัวมันพึ่งหัวมันพึ่งขึ้นรถแล้วมันก็เป็นแหวงๆนั่นถ้าก็จูงได้ลามได้ครับหัวผู้เฒ่าพร้อม
เอ่อหัวไทยบ้านเนาะ
หัวใจบ้านสนามแรกแล้ว
<laughs> สนามแรก
ผมเพิ่งขึ้น
ครับ
ถ้าจูงได้ลามได้รับประกัน
อืม
เพราะว่าผมก็ไปเอามาน้ำผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็จูงไปให้ผมเลยขึ้นรถเลย
พี่น้องยังค่อยโทรสอบถามแล้วเบิ่งครับว่าไปหรือยังบ่ไปก็ต่อเด้อครับเด้อเนี่ยไปเลี้ยงพอ
ก็ครับก็ก็หนาน่ะมันอยากยื่นแน่เผื่อนอนน่ะ
ครับ พอต่อแล้วอยู่ดอกครับราคาก็ได้ พ่อสมานได้มื้อนี้คือจังแดงเข้าท่าเท่าพุ่นละพ่อนะ
ครับแดง
ปะทุแดงไหมแดง
ครับเขาคอกเดียวกัน
เออสีนี่
แดงแป๊ดเลยล่ะ
ถือว่าผ่านเลยเด้อครับสีนะ ถือว่าผ่านเลยว่าเด้ครับพ่อสมานจากปีแล้วอีหลาตัวใหญ่นะ
โอ้มันจะเขาขวบแล้วครับ
ฮะ
ขวบสองตัวแล้ว
อ๋อ อีกหน่อยก็ดีมีโอกาสขึ้นแล้วเนาะ
ขวบตัวแล้วครับ
หัวเลี้ยงเด้อครับนี่สองตัว แล้วหลาตัวนี้เป็น
เสากันครับคนละเมีย
น้องอ้ายกันเนาะ
คอเดียวกัน
ครอบเดียวกันดีครับ
ครับ
เออ
คอกเดียวกันคนละเมีย
อีหลานี่ก็แดงดีของเราอยู่
แดงดี
เท่าใดพ่อสมานตัวน้อยน่ะ
คู่นี้ผมว่าเดียว สองหมื่นเจ็ดพันครับ
อ๋อยกคู่
ครับมันจะเอาเป็นตัวกับหมื่นตัวละหมื่นสี่
ถ้าแยกก็แยกได้ค่อย
ครับแยกได้ครับ
ต่อเหล่าเลยครับ
แยกได้แล้วละหมื่นสี่
เครื่องดำทั้งสองตัวมาพ่อขอเบอร์นะเพื่อพี่น้องเพื่อนโทรหาครับ
ดำดีอยู่
ส่วนเบอร์พ่อสมานก็ตามนี้เลยครับเนี่ย ศูนย์เก้าเจ็ดสองสามแปดเก้าสองห้าสองแล้วก็ศูนย์เก้าหกเจ็ดห้าเจ็ดสามสี่สามห้า
ครับ
บ่ได้มีตั้งอยู่แล้วพ่อเนาะ
บ่บ่มีหยังแต่ครับ
แดงดีทั้งนั้นครับเนี่ย
แดงดีแดงมะขามสุก
พี่น้องไปโทรต่อเราเลยครับเด้อนี่คันบ่ไกลเราส่งให้ได้อยู่
ว่าเรื่องไว้จนผู้ละเดือนห้า เป็นที่เปลี่ยนราคา เนี่ยเดือนเมษาคนเดือนมันเป็นเปลี่ยนราคา
ย่องแล้วหลายแล้ว
หล่อบ่เนี่ยพ่อนึกหล่อบ่หล่อบ่
รอ รอรอ
มักบ่เป็นไงครับมักบ่
มักว่า
ให้ได้เท่าไหร่นะเอา
ประมาณปีเศษๆนี่เนาะ
บ่ราคาจะเขาตีให้เท่าไหร่เอาตัวนี้
ไม่ก็ดีว่าสองหมื่นขึ้นบ่หรือ
สองหมื่นเท่าไหร่ครับ
สองหมื่นเอ็ดสองหมื่นสองเลยฮะ
อืมวางท่านเดียว
ครับ
ถ้าเราไปนี่ขายต่อเท่าไหร่เจ้าที่น่ะสมมติได้สองหมื่นสองเจ้าจะขายต่อเท่าไหร่
แค่ที่ขายประมาณหมื่นแปดหมื่นเก้าไปทั้งนู้น
ถ้าได้จุนสมองแล้วบอกเนี่ยคือเป็น
ยังยัง
พี่เอาฉายาไปก่อนเตี่ย โอ้นึกขายถือ
ครับ